คือเรารู้ว่าใครได้โทรศัพท์ไปตั้งแต่แรกแล้ว
ค่ะ
เรารู้เพราะว่าเราคุยกับคุณแม่
ค่ะ
ตอนนั้นพอเรารู้ปุ๊บเราคุยกันในเพื่อนว่าเรื่องมันจะออกมาประมาณไหนซึ่งเราก็คาดกันว่าในโทรศัพท์ถ้ามันมีข้อมูลที่เป็น
ส่วนตัว
ข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่เจาะไปทางอาชญากรรมได้แล้วว่าตำรวจเขาไม่น่าจะลบออก
เผ็ดมันส์บันเทิง ข่าวนี้เนี่ยยังคง สี่ เดือนแล้วในเรื่องของแตงโม วันนี้เราจะมาคุยเรื่องในเพจพี่แอนนา
โอ้ย เธอรู้ปะ
ได้ดูบ้างไหม
ทุกครั้งที่อ่านข่าวฉันกลัวที่สุดเลยคือการอ่านข่าวของเพื่อนฉันอะกลัวข่าวแบบกระทบใจกลัวข่าวไม่ดีกลัวข่าวอะไร
เรื่องนี้ก็ไม่ได้เป็นข่าวที่ดีเท่าไหร่อันนี้พูดอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมหลายคนบอกว่าเลิกติดตามเพจนี้ไปนานแล้ว
อะ ไป เล่ามาซิว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็คือในเพจที่ชื่อว่า Happy Melon Official
ค่ะ
นะคะที่หลายคน
ไม่ใช่เพจอันนี้บอกก่อนนะว่าเพจนี้ไม่ใช่เพจของแตงโมจริงๆแต่เป็นเพจที่สร้างมาบอกว่าเป็นแตงโม
ใช่ คือข้อมูลส่วนตัวในมือถือของแตงโมเนี่ย
ค่ะ
ถูกปล่อยออกมาในเพจนี้หลายรูปหลายคลิปมาก
ค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมเป็นรูปที่อยากให้ขึ้นเลยอ่ะเนี่ยรูปสามคนบนเรือนี้ค่ะบอกว่าสังเกตหน้าแตงโมมีความสุขที่ไหนไม่อยากจะถ่ายรูปกับพวกมึงอีกนี่คือรูปนะแล้วก็มีมีคลิปมีหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างคือเหมือนอัปเดตมาเรื่อยๆแล้วหลายรูปเนี่ยนะไม่เกี่ยวกับเรื่องคดีแล้วแต่เป็นเรื่องส่วนตัวที่แตงโมเขาใช้ชีวิตของเขาอ่ะมันอยู่ในข้อมูลโทรศัพท์มือถือเขาอ่ะ
ค่ะ ขอพูดแบบนี้ได้ปะ
เออ
คือแอนนาเองเนี่ยรู้ตั้งแต่แรกแล้วแหละว่าเรื่องมันจะออกมาเป็นแบบประมาณนี้แหละเข้าใจฟิลไหมคือเรารู้ว่าใครได้โทรศัพท์ไปตั้งแต่แรกแล้ว
ค่ะ
เรารู้เพราะว่าเราคุยกับคุณแม่
ค่ะ
ตอนนั้นพอเรารู้ปุ๊บเราคุยกันในเพื่อนว่าเรื่องมันจะออกมาประมาณไหนซึ่งเราก็คาดกันว่าในโทรศัพท์ถ้ามันมีข้อมูลที่เป็น
ส่วนตัว
ข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่เจาะไปทางอาชญากรรมได้แล้วว่าตำรวจเขาไม่น่าจะลบออกและตำรวจน่าจะส่งไปต่ออัยการเพื่อดำเนินคดี
เพราะว่า ก่อนหน้านี้ตำรวจได้มือถือเครื่องนี้ไปก่อนอยู่แล้วแล้วถึงส่งคืนมาให้แม่
ถูกต้อง และตำรวจเนี่ยเขามีระบบในเรื่องของการดึงข้อมูลไม่ว่าจะลบไปแล้วอะไรก็ตามเขาดึงออกมาได้หมด
ค่ะ
ประเด็นคือไม่ใช่ตำรวจดึงได้อย่างเดียว
อืม
ทางฝั่งของบางแจ๊กเองก็ดึงได้ก็มีข้อมูลที่ดึงจาก iCloud ได้
อืม
คราวนี้ถ้ามีข้อมูลที่เกี่ยวกับอาชญากรรมหรือบ่งชี้ว่านี่คืออาชญากรรมควรจะส่งรวบรวมให้ทนายเก่งๆนะรวบรวมแล้วให้ส่งอัยการฟ้อง
อืม
ไม่ใช่มาปล่อยในที่สาธารณะแบบนี้แล้วผิดประเด็นตอนนี้เรื่องมันกลายเป็นว่า
อืม
ประเด็นน่ะมันออกไปนอกบ้านนอกที่นอกทางซึ่งมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของอาชญากรรมอันนี้เราขอร้องเลยว่าถ้ามันเกี่ยวกับอาชญากรรมหรืออะไรก็ตามที่จะบ่งชี้เรื่องเกี่ยวกับคดี
อืม
ส่งไปเลยหรือว่าทำอะไรก็ได้ทำไปเลยแต่ถ้ามันไม่เกี่ยวเนี่ยมันเป็นภาพส่วนตัวที่มันเป็น secret ของเขาเนี่ย
อืม
ให้เขาได้มีโอกาสในการ protect พื้นที่ของตัวเองไว้เถอะเพราะว่า ภาพบางภาพเราพูดตรงๆนะวันก่อนเราดูในดูในคลับเฮาส์
อืม
ไม่ควรออกมาเอามาลงเลยแล้วความแปลกกว่านั้นคืออะไรรู้ปะ
ค่ะ
มีคน cheer up อยากเห็นภาพส่วนตัวของแตงโม
เฮ้ย
สังคมไม่ควรจะเป็นแบบนั้นนะสังคมควรจะมี limit ว่าภาพบางภาพอ่ะเราดูได้แต่ภาพที่เป็นภาพ
ค่ะ
secret อย่างเป็นภาพที่แบบเห็นเลือนร่างหรืออะไรก็ตามแบบเนี้ยอย่าไป
ค่ะ
cheer up ให้เขาเอามาเปิดมันไม่เหมาะมันไม่ควรวันนี้โมไม่อยู่แล้วเราอยากจะพูดคำเดียวเลยว่า ไม่อยากให้ใครลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของแตงโม
ถึงแม้ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือไม่มีชีวิตอยู่ก็ตาม
แต่ถ้ามันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับคดีที่จะสามารถบ่งชี้ได้ว่านี่คือเกี่ยวกับคดีจะสามารถโยงไปสู่อาชญากรรมหรือว่าการฆาตกรรมได้เนี่ยนะฮะแนะนำทำเลยไม่มีใครว่าอยากให้ทำด้วยเพราะว่าเราเองพวกเราเองกลุ่มเพื่อนเนี่ย
แล้ว ค่ะ
อยากให้ถ้าพวกเราได้โทรศัพท์นะ
อ๋อฮะค่ะ
เราจะทำอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับ การมุ่งไปทางคดีอะมากกว่า
อ่ะแล้วตอนนี้เนี่ยโทรศัพท์ถูกส่งคืนมาให้ที่คุณแม่ยัง
คือพี่เองอ่ะคุยกับแม่น้อยลงตอนแรกพี่นัดกับแม่สัปดาห์ที่แล้วอ่ะ
ค่ะ
พี่นัดกับคุณแม่ว่าจะไปเอาเสื้อผ้าแตงโมเนี่ยนะฮะมา
มาขาย
มาขายแล้วเอาเงินทำบุญเพราะว่าเสื้อผ้าแตงโมที่บ้านเนี่ยมันเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่คราวนี้พอมีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับ ดี เอ็น เอ เนี่ย
ค่ะ
ก็คือก็เลยหยุดกันไปก่อนต่างคนต่างแยกกันไปก่อนเพราะว่าเราไม่อยากให้ประเด็นอื่นมาแทรกแซงประเด็นของคดี
อืม
เข้าใจใช่ไหมฮะ
แล้วทีเนี้ยเราเราจะควบคุมการปล่อยภาพนี้ได้ยังไงอ่ะ
ขอความเห็นใจนะ
อืม
สมมติว่าถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เสียชีวิตจากโลกนี้ไปแล้ว
ค่ะ
แล้วโทรศัพท์อ่ะมันมีข้อมูลที่คุณไม่อยากให้ใครเห็น
ค่ะ
แล้วอยู่ดีๆมีคนอื่นมาปล่อยคุณจะรู้สึกยังไงเอาใจเขามาใส่ใจเราบ้างก็พอ
อืม ค่ะแล้วนี่ไม่ได้ปล่อยแค่ภาพนะปล่อยคลิปวิดีโอคลิปเสียงคลิปที่คุยกับ
ใช่ มันมีบางภาพด้วยนะที่เราไปเห็นในคลับเฮาส์เรานอยมากเลยนะ จริงๆเราอยากจะบอกเลยว่า
อืม
ขอความเป็นส่วนตัวให้กับโมด้วยแม้ว่าเขาจะเสียชีวิตไปแล้วก็ดูแลเขาหน่อยภาพอะไรที่ไม่เหมาะไม่ควรอย่ามาออก
ค่ะ ค่ะ
โชคดีที่รายการวันนี้สกรีนแล้วไม่มี
ค่ะ
นะฮะ
ซึ่งอาจจะต้องบอกแฟนๆด้วยทุกคนว่าบางทีอย่าไปกดไลค์อย่าไปคอมเมนต์อย่าไปให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขาปล่อยออกมาแบบนี้ไม่งั้น
ให้ความสำคัญกับคดีค่ะจงให้ความสำคัญกับคดีจงตามคดีกันต่อแต่อย่าอย่านอกลู่นอกทางและอยากรู้อะไรที่มันไม่ใช่เกี่ยวกับคดีพอจบเพราะว่า
อืม ค่ะ อืม ว่าตอนนี้มันก็สี่เดือนแล้วว่า
อ๋อ จริงๆ
เผ็ดมันส์บันเทิง